สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แล้วนี่นะครับอัน FC มาเยี่ยมมายามมาตลอดเอ็ดแม่นบ่น้อง
แม่นครับ
แม่นครับ
มาตลอดอยู่บ้านนี่หยังเนาะ
อยู่
บ้าน
ทางอำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเมืองร้อยเอ็ดว้าลงทุนขี่รถกระบะมาเด้อครับเนี่ย
มาแต่ในเมืองเลย แม่นครับ
มาเล่นน้ำผมโอ้ขอบคุณขอบใจน้องเขามากครับมาเล่นฮอดบ้านผมเลยไม่เยียนบ้านผมทงไร่ทงหน้านี่เลย
ครับ
<laughs> ต้องขอบใจเพิ่นมากๆครับเดี๋ยวน้องเขาว่า FC ผมนะครับเราเบิ่งช่องผม
ครับ
ครับอันนี้เรา พอดีก็ซื้อของมาฝากน้ำครับ มาเมื่อกี้ถามผมว่าจะกินหยังบ่ซั่น <laughs> กินตำบักหุ่งกินหยังบ่ซั่นผมก็เลยว่ากินด้วยซั่นนะพอถึงฮอดเที่ยงพอดีพอดี
ครับพอดีแหละ
ก็เลยบอกเรา ซื้อตำบักหุ่งมาเราเลยเลี้ยงตำบักหุ่งครับ <laughs> น้องเขาเลยซื้อตำบักหุ่งมาสู่กินตำบักหุ่งกับหยังน้อง
กับปิ้ง
ปิ้ง
ปิ้ง
ไก่ครับ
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 ตำบักหุ่งกับปิ้งไก่อ่ะโอเคเดี๋ยวอันนี่ให้ปิ้งไก่เดี๋ยวเขาแกะเลยน้องๆเนาะ
ครับแจกกันครับ
ครับผม
ครับโอ้ยมื้อนี้ดีใจหลายครับผม ที่น้องเขามาเยี่ยมมายามแสดงว่า
ขอ
<laughs> เทิงท่าทางสิมักหลายเติบได้มาก
แม่นแม่นครับ
มักอยู่ครับ
แม่นครับมักติดตาม
ครับผม
ทุ่มเทมากไก่วันนี้
ตลอดครับ
เว้าโดนแล้วล่ะครับ
ขอกินก่อนได้เด้อครับจับสิ
ครับครับได้ครับเอาเลยครับ
เว้ากันโดนแล้วล่ะครับอ้ายอยากมา
นี่ครับ โอ้วาสิมาวะติ
แม่นครับ
โอ
มื้อนี้ว่างเลยพากันออกมาครับ
้เอาได้แน่นอนเดี๋ยววางผักสักหน่อยกัน
เอาครับ
วางผักนะครับ ถ้าใครอยากกินผักก็กิน
ครับ
นะครับโอ้โทษแล้วเลย นี่
เขาอิ่มนะ
เอาค่ะ
เอา
ครับมื้อนี้ก็จะกินกับข้าวเหนียวโอ้น้องเราทุ่มเทซื้อข้าวเหนียวมาพร้อมพุ่นน่ะ
ปลา
ข้าวเหนียวหลาย
เอาปลา
กินดี
นี่หอดปิ้งไก่เอาเขาปิ้งไก่ใส่ก่อนเนาะ
เอาปะปลา
กินตำบักหุ่ง
น้องเนาะ
เด้อ
ครับใส่ก่อนเลย
ปลาอันนี้
ปิ้งไก่เอ้า โอ้ ธรรมดาตัวนี้ มื้อนี้ ถือว่ามาแตะไก่ได้ครับประมาณสัก40กว่ากิโลมาน้องแมันบ่
กดมากอะ
อยากมาโดนแล้ว
แม่นครับ
50-60 โลเนี่ยกดมา
พี่
ครับ
60โอ้
ประมาณนั้น
60 โล
ครับ
50 60โลก็ถือว่าโอ้บ่ไก่ได้นี่ ถือว่าลงทุนเนี่ยมาไก่เติบอยู่ตัวเนี่ย
ครับ
โอ้ ครับโอเคครับมื้อนี้พี่ก็ต้อนรับเลยโลดอ่ะอยากหยังก็
กิน ไป
ขาดหยังก็บอกพี่ได้อน้องอ้าวมาเฮาครับมากินน้ำกัน
ครับ
ครับนี่ครับอ่ะตำหุ่งปิ้งไก่เฮา นะครับผมเนาะ กินน้ำหนองๆ FC แหละครับ มื้อนี้
ไปประเดิม
อ่ะ
น้อย
เปิดก่อนครับเปิดก่อน
จังซี่เลย
เปิดก่อนเลยอ้าย
จัดเลย
เปิดก่อนเลย
ครับผมครับครับ
จัดเลยครับ
ไอ้แล้วเปิดก่อนครับ
นะผมขอเปิดเลยละกัน
เอา
นะครับ
สวย
เลยจัดเลยเหรอ
ซ่อนซ่อน
หึ
อืม
มือเนี่ยของแซ่บอะ
เอาเปิด
แซ่บครับแซ่บ
เอาเลยอ้าย
อ่ะ ครับผมเอาเลยน้อง
โอเคโอเคครับ
ไป กินไหมห้อง อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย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 
อืม
กินแต่มองกันนะ
อืม
แซ่บปะ
อ่ะ กินเลยน้องกินเลย
กินไหม
ครับผม ครับ
เนี่ยผมเห็นในคลิปผมนึกว่าสิเขาทางนึกว่าจะเป็นแบบ
คุณผู้ชมครับ
ทาง ไกลซั่นเนาะครับ
บ่
แม่นนึกว่าสิเป็นทางแบบนี้ยาวซั่นดอก
บ่
เลยเพิ่งรู้
นี่ล่ะนี่อ้ายก็อยู่นี่ประจำบ้านอ้ายในหมู่บ้านอ้ายบ่เข้าไปอยู่
อืม
อ้ายถิ่มไว้เป็นบ้านร้างอ้ายมาอยู่ทุ่งซื่อ เดี๋ยวอ้ายก็สร้างบ้านใหม่ทุ่งนาเนี่ยแถวๆนี่แหละ
สำบายเด้อครับอยู่แถวอยู่ทุ่ง เย็นพร้อม
โอ้ยก็อยู่ที่แล้วแต่ยามร้อนก็ร้อนจังซี่แหละ ครับยามมันร้อนก็ร้อนจังซี่ล่ะน้องเอ้ย
ครับ
อืม
ฟ้า
ครับ
จะคืนอาหารดีใช่
อิ่มอิ่มเห็นเพิ่นก็อิ่มแล้ว
บุญเด้
แต่ว่า
เอา
ตังยิ้มหยัง
อืมอาหารล่ะโอนไปโตที่เนี่ย
พวก FC ร้อยเอ็ดเหรอ
เรียบ
ปกติก็มีอยู่มาเลยนะว่ากัน
ครับ
มา แต่ก็บ่ได้มาโดนหรอกวะ เขาเจ้าทุ่มเทมากไกล อ้ายก็ บางเจ้าก็มาแต่อุดรก็มี
อืม
อุดรธานี
ปอด
ไกลสุดนี่มาหาอ้ายอยู่ไสนะอุดรบ่ไกลสุด
โอ้อุดรจะว่าแต่อุดรเด้อแถวจังหวัดเลยยังมาเนาะ
โอ้
จังหวัดเลยก็มาเด้อ
เขาก็ ลงทุนนะครับเขาก็มักคือกัน
ครับสิแม่นอยู่
อืม
แอบไปกัน เป็นเสียบ้าไปเลย อยากจริง
โอ้
เฮ้ย
เออ
กับสีนะอันกับสีอายเพิ่น หาเกี่ยวดิ
ตัง
มีเกี่ยว
จับสีให้เพิ่นกัน
บ่ได้ซื้อแก้วมาเนาะเมื่อกี้เนาะมีแก้วอยู่
เกี่ยวเดียวอะไร
มีแก้วบ่เลย
แก้วอยู่
นี่เดี๋ยวคุณเราไปตัดเอา
แก้วอยู่อั่นโอ้ย บ่ได้บอกซื้อมานำอยู่ห้างบิ๊กซี แก้วเปล่าไหมแก้วพลาสติกไหม
อืม
บ่รู้ว่าสิทักหาทางใดแล้วว่าสิอยู่บ้านบ่
อืม
ก็เลยซุ่มๆมาเลย
ผมก็จักสิ
อยู่บ่อยู่ก็ขอให้ได้เห็นบ้าน
ทัก สิติดต่อนะครับติดต่อทางใดเลยนะครับ
แม่นบ่
ติดต่อทางใดได้แหน่นี่ครับเพื่อแบบ
ทางไลน์ก็ติดต่อได้เบอร์อ้าย
อืม เน็ต
มันมีเบอร์อยู่
ไลน์
เบอร์เราก็มีอยู่
ขอไปนำได้บ่ครับเนี่ย
ได้
ยามแบบเผื่ออยากมาอีก
ได้
เพราะว่ารู้จักแล้วล่ะบัดนี้
ครับแม่น
อยู่
ครับ
อาจได้มาดู
อันนี้มา
อ้ายอยู่บ้านตลอดบ่
อยู่ตลอดแต่ว่านอกจากช่วงนี้มาแลงบ่ายห้าบ่ายนั่นน่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วคันมีเฟซมีหยังก็แชร์หน้ากันสิมาก็สิทักบอกอยู่ครับ
ทักบอกอ้ายบอกเบอร์ก็ได้เบอร์อ้าย
เอา
เบอร์โทษเบอร์ไลน์
ได้อ้ายเดี๋ยวเอา LINE เราไป
เบอร์ไลน์ เออเอาไลน์อ้ายไปก็ได้
นำ ครับ
เอาอ้ายสิบอกเบอร์
ครับ
ครับ ทักมา
อันนี้ไปตัดใส่อีกนะครับ
กลมมาเลย
แม่นครับแม่น แต่ว่าเบิ่งช่องอ้ายโดนแล้ว
ครับ
ครับ
แม่นครับ
แต่ว่าหุ่นเหล็กอ้ายเฮ็ดอันพวกคนเหล็กมา
แม่นครับ
แม่นอ้าย
<laughs> คนเหล็กก็เป็นพวก หายตัวปั๊บปั๊บ
แม่นแม่นอ้าย
แม่นแม่น
ละ
กับซุ่มหนึ่งอั่น ฟันดาบเด้อ ดาบแสงเลเซอร์
ตัดเองบ่ครับ
งานอ้ายเฮ็ดเอง
อู้
คือเก่งนะ
อ้อตัดต่อเอง
มากินไป
กินอิ่มกินข้าวมาแต่บ้าน
เอาน้ำเป๊ปซี่นะขวดมา
<laughs> สวย
มื้อนี้โอ้ยขอบคุณขอบใจน้องเขามากครับ อย่างทั้งน้ำทั้ง ซื้อน้ำแข็งมานำทั้งโอ้ ปวดแล้ว เป็นมื้อที่ แบบ ก็มื้อเช้าฮอดนี่ ฮอดช่วงบ่ายนี่ฮอดเที่ยงนี่บ่ทันมีผู้ใดมาเยี่ยมก็จะมี น้องเขาเนี่ยครับมา
ครับ
เยี่ยมมาเยียนอยู่แถวนี้
ข้าวเที่ยงพอดีมาถึง
ก็เขาเที่ยงแม่นตอนแรกก็ว่าบอกว่าไอ้นั่นน่ะ ว่าสิไปซื้อแนวมาเฮ็ดกินแล้วแต่หมู่โตมาก่อน
ครับ
มันก็เลยได้แบบนั่น
ดีหลายประหยัดงบ
ก็ประหยัดงบเลย ว่าสิพาซื้อแนวมาเฮ็ดกิน <laughs>
อันนี้อ้ายก็ปลูกเองบ่ครับหรือของไผ
ไปครับ
อืมครับพวก
ของเขาเจ้าเด้อ
อืม
กินเอา
อิ่มว่ะ กินมันจะบานแล้ว
แม่น
เอากินแล้วก่อนออกมาให้หน่อย
มันเรามาซื้อให้อ้ายเลากินซื่อ
ว่านก็มีคนมาเลี้ยง <laughs> เลี้ยงตำเส้นมาม่า FC มากัน
มาใส่ครับ
มาแต่พูนทางขอนแก่น
อืม
มันเป็น
ก่อนครับหาล้างมือก่อน อันนี้ล้างได้แม่นบ่ครับนี่
ล้างได้น้ำล้างมือน้องล้างเลย นี่บ่โตยังเรียนอยู่บ่นี่
เรียนอยู่อ้าย
เรียนอยู่ครับ
อืม เรียนอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดแต่ว่าดิ
แม่นครับ
อืม
เอาทุกช็อตเลย อ่ามันไม่กิน
น้องเขาก็อิ่มแล้วครับเดี๋ยวผมกินเชี่ยหมดเนี่ย <laughs> หมดกระทั่งอะมันมาหมดก็ไว้ได้กินตัว ก็
แต่เพิ่นตำแซ่บเนี่ยครับ
ฮะ
แต่เพิ่นตำแซ่บเนี่ยครับร้าน
แม่นบ่
แม่นครับแซ่บอยู่ นัวดี
เนาะ ผักแล้วนั่นมันร้านน้องแก้มมาเนาะ
นี่ละ
ได้มีทั้งขวานี่
เดี๋ยวขวาไปนี่ มันถามอยู่ว่าไปกินนำไผ
เออไอ้จักเด้อ
ก็เลยว่ามากินนำคนดังกาฬสินธุ์
เอาเพิ่นรู้จักอ้ายหมดเด้อล่ะแถวนี้
เพิ่นว่ามากินนำคนดังบ่เพิ่นว่า
แม่นบ่
อืม
เพิ่นว่ากินนำคนดังบ่เพิ่น ก็เลยว่าแม่นครับ
เด้ เอาต่อซื้อแถวหมู่บ้านอ้ายบ่
แม่นครับนี่ทางขวานี่ใกล้ๆนี่ครับ
แถว อืมเออน่ะแถวหมู่บ้านอ้ายนะ
ร้านตำบักหุ่งสองร้านครับ
เออมันมีร้าน หนึ่งร้านละเอียด ไปไกลอยู่มันร้านน้องแก้ม
แก้ม
อืม เอามาตนมานี่บ่มีธุระแนวอื่นเลยมาหาอ้ายโดยเฉพาะเด้มา
บ่มีเลย
บ่ครับมา
ตั้งใจมา
ตั้ง
โดยเฉพาะ
หาอ้าย
ตรงมาเลย
เลยครับตั้งใจมา
เลยอ้าย
โอ้โห
หาเลยครับ
มาตลอดเอ็ดบ่ติก็
ครับ
ก็บ่ปานใดหรอกครับบ่ค่อยไกลหรอกครับ
คิดอยากมาครับคิดอยากมา
ตั้งใจเลยครับ
ตั้งใจมาเลย
ช่วงละ ลันมาแต่มาแต่ทางพุ่นบ่ทางคนท่องบ่ตรงมาบ่หรือทางใด
มาทาง
อืม
ย่างตลาดนี่ครับทางใดวะ ร้อยเอ็ดเรามานี่ล่ะ
อ๋อ
เส้น
เว้าบ่ถูก
ครับผมอ๋อ
ผมก็เคยมาคือกันครับ
ครับอ๋อ
บ่ค่อยได้เดินทางไกลปานใด
อืม อืม พวกตัวคือสิบ่ได้เฮ็ดอันนี้เนาะคือสิบ่ได้เฮ็ด ช่องเฮ็ดหยังเนาะ
บ่
อืม
ก็คุณนี่เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่นี่ครับนี่
เคยเฮ็ดอยู่
ช่องเพิ่น SCL อิหยัง
ดังคือกันครับตอน
แต่กี้ก็ผู้ติดตามก็ดังอยู่ครับ
อือ
เกือบหมื่นพู้นล่ะ
แต่เพิ่นหั้นเซาเฮ็ด
แต่ ถูกแฮ็กช่องไป
ถูกแฮ็กช่องไปเซาเฮ็ดเลย
ถึงแฮกเฮาไปโดนหยังคือถึงแฮก <laughs>
เฮ้ย
เฮ็ด ลงคลิปผิดบ่
บ่ครับ
ยังว่าผู้ติดตามก็
มันเฮ็ดอะไร ครับบ่รู้ว่าแต่ถูก
เป็นช่องบ่ค่อยนี่ปานใดแหมครับแต่ว่าผู้ติดตามก็พอหลายจักหน่อยจั่งซี้ครับ
ฮะ
เกือบหมื่น
อืม
บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป
เกือบหมื่นอยู่ดอก
หลายคักแหมครับ
เออ
คลิปพอประมาณจั่งซี้
เออ
บ่ได้ดังคักเขาก็น่าจะ ก็เลยแฮ็กไปนั่นครับ
เออ อ๋อจั่งซั้นว่าติ
อืม
ซุมเขาเจ้าโดนแบนนี่มันจะต้องไปเฮ็ด แบบเฮ็ดลงคลิปแบบบ่เน้นเดะ ลงคลิปแบบ จั่งใดล่ะแบบ บ่น่าสิลงแหมท
แม่น
ั้งอ้ายเคยเจอแบบ
แม่นครับ
เหลืองๆคือกันลงไปถ่ายคลิปพวกอ่ะ เนื้องัว เจอแบบออกเหลืองๆศาสนลักษณ์รูป
เนื้อ อ๋อ
เงินไหมดอลลาร์ แบบมันนั่นติดว่า ภาพมันเป็นภาพแบบ นั่นโลดนะ
ภาพแบบอาจจะสยองจั่งซี้ครับ
แม่น
เนื้องัว
สร้างรายได้บ่ได้
ครับ
ยามผมกินข้าวผมเบิ่งอ้ายกินไปนำแซ่บอีหลี
แม่นอยู่บ่
แม่นครับแฮ่ง
แม่นกินข้าวไปนำเบิ่งอ้าย
ยามกินกับผู้สาวเนี่ยครับ
เออ
แฮ่งโอ้ย
มักตอนได้ไปจีบสาวไว้
ที่จริงพวก FC บางคนมันนั่นตอนมันกลั่นแกล้งมีตัว
แม่นครับตัด
แต่มันก๊อปคลิปไปลงตัว
แม่นครับ
ลางเที่ยก็ตัดแต่ฉากฮาๆอิหยังซี้ไป
ก๊อปคลิปไปลง
เอาแต่ฉากฮาไปลง
อืม
ไอ้บ่ค่อยสนใจ TikTok ดอก ถ้าเล่นก็บ่เล่นจักเที่ย
เต็มตอนด้วย ส่วนใหญ่ก็เล่นอยู่ผู้เดียวจั่งซี้บ่เป็นจั่งใดมีหมู่มาหาบ่
จับ อืม
แต่เติม
อืม
เติมมา
เต็มยัง
ก็สิ
แซ่บมาก
เติมมาครับ
คำชมจีบสาวมุกจีบสาว
โชว์ไปโชว์ไป
โชว์เลยครับโชว์
FC ขอครับ
ครับผม
ยามมาน้องขออันบ่
แม่นครับ
แม่ได้
เออกีบดอก เป็นแค่กีบดอกไม้เป็นแค่จีบดอกแต่กีบรักต้องจีบสาว
นี่
เย้เค
ผิด
เอาไปใส่ได้ปะเนี่ยครับ
สาวมขอมาเด้
เอาหม้อขอ
น่าสิได้น่าสิได้
เดี๋ยวผมมักเสา
ผมมักสาวที่มากินตำปลาบ่ายไหมซื้อหยังก็
สาวมุกบ่ครับสาวมุกผู้หนึ่ง
สาว
เสาไม้ไหมครับเสาไม้
คือ เบียมบ่
เออสาวไม้
เสาไม้
เฮ้ย
อ๋อ
ไหมครับ
สาวไม้
ไม่
ไม่
คือไม่
สาวไม้โอ้
ไม่
โอ้หลายคนนี่เนี่ยครับจำชื่อบ่เคยได้เลย
แสดงว่าสาวมาหลายคนแม่นบ่นี่
สาวมาหลาย
หลายหลาย
บ่เป็นว่าสาวมาหา
กลับมา
สาวไม้ครับ
สาวก็เป็นสาว พวก FC
เดี๋ยวจะเห็ดใช่ไหมเดี๋ยว
เออเหลืออยู่
เพราะว่ากินที่เขา
เออโอเคเนาะ
สาว FC ให้นั่งกินน้ำ
พอพอพอ
ก็แล้วเอาครับนายอันนี่ครับ
เดี๋ยว
เก็บไว้แล้วเลยครับ
นายอันเสยอ้ายก็เอิ้นอ้ายก็ได้
นี่ได้
เอิ้นอ้ายก็ได้
ดอก เอิ้นอ้ายก็ได้ดอก
ติดชื่อ
บักลาเอาน้ำแข็งในถุงไงนั่น
ติดแล้วครับติดแล้ว
แข็ง โอ้ยมื้อนี้ก็ดีใจเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ติดเอิ้นนายอันแล้ว
FC มาเล่นนำกำลังสินั่งผู้เดียวคือกันน่ะเหงาๆคือกัน
อุ้ยหมดเต็มที่
FC มาระวัง
หมดเยอะจริง
หมดหลายจริงงาน
ระวังหำ
หมดเยอะจริง
หมูแดงระวังระวังหมูแดงหลาย
นี่ครับ
คันตรงไปทางหลังนี่มันมีหยังให้เบิ่งอีกบ่เนี่ยมีหยังแบบให้น้ำมีน้ำคลองมีหยังบ่เออ
น้ำคลอง
แม่นครับ
ด้านหลังอ่ะ
แม่นครับ
มันบ่มีแล้วน้ำคลองทางคุณเหลือนมี
ไปนี่มันเข้าไปไสครับ
ฮะ
ตรงเข้าไปนี่ครับ
ตรงไปทางหลังครับ
ทางนี้บ่
แม่นครับ
แม่น